มันจะไล่ปีตูดนายในห้องน้ำจะมันจะไล่ตุ๋ยตูดนายเออ เออ ตายง่ายที่สุดในสามโลก
รูปเดเมจอ๋อกูเห็นแล้วฟินเว้ยรูปนี้
ตาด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 า ดาดาดา
รูปเดเมจ วัดอาอยู่อะไรวะเนี่ย
ตืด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  สวัสดีครับ ฉันไปก็ได้ Let it go
ลงไป
go เอ้ย
งานยังไม่เสร็จเลย
กูคือวันพันแมนเว้ย
งานกูยังไม่เสร็จ
วันวันพันแมนวันพันแมนวันพันแมน วันพันแมน
เออวันท่านแม่มันต้องใช้หมัดไม่ใช่เหรอวะ นี่มึงใช้ไม้อะ
พี่ไปสขุมวิท เย็ด ไม่เคยไม่เคยไปอะเนี่ย ว้า
แม่ง
ที่ไหนวะเนี่ย
เจอเขาวะ
เออ เออ มันจะเลยปีตูนาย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 
กระโดด
นายนายนายอะอะอะ
กระโดดแล้วแม่งเดินเร็วขึ้น ถ้าแม่งแม่งกระโดด เหี้ย
ตาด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 าตาดาดาดาคุย ตาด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 าตาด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 าคุยตาดาดาคุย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  เนี่ยมาเล่นกันมาเล่นกัน
ไอ้เหี้ย
นี่ได้ไหมครับ
เฮ้ยเดี๋ยวแม่งระเบิดอะ ฟันแม่งขึ้น
เบื่อ ดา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  ดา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 
เหี้ย
ไม่ การละครั้งหนึ่งมีอัศวินตัวหนึ่งเดินมา แบบค่ำกลางเมือง เพราะเขาหลงมา เฮ้ยแต่ในเรื่องมันหลงมาจริง คุย โจรโจมาจามาจามจามจาม ว่าไงตำรวจ จิ้มหลังทีดิ เอออย่าอะไรกันเออ
ไอ้เหี้ย เอาเอาบอม
ดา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 อันนี้มันกว่าบอมอีกคุย เฮ้ยสวัสดี สวัสดีเราเองไปไหน ถ้าเธออยากไปเราบอกบอกเรา
ไม้ก็โคตรจี้
บอกเราบอกเราอยากไปไหนเป็นอะไร เป็นอะไร
ไม้ก็แม่งจี้สุดกู
อุ้ยเหี้ย
ฮะ
ขออัพขออัพ ขออัพ โอ้ย
มึงจะตายอยู่แล้วมึงรอดวะ
ขออัพโอ้ อีสัตว์ดูแหวก โอ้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 
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
โอ้ my fucking god กูคือ The Flash
<laughs> สวมไอ้
ไอ้สัตว์เลย แล้วฉันจะต้องไปใหม่ใช่ไหม เย่เย่ เฮ้ย เฮ้ยยาโกบัตเตอร์แหมอยากดูเรนเจอร์ขึ้นมาเลย อะไรวะเนี่ย มาแล้ว ดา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  แต่งตัวได้ไหมไม่ได้ ดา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 อะไรเนี่ย
ร้าน
ตัดผม ตัดผมไม่มีใครอยู่
เออมัน
เปิดร้านอาบห้องอะ
มันแบบคล้ายๆเฮอราเรีย คล้ายๆนะ
เออ ดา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  ดาดา ไหนวะทาง ใกล้แล้ววะใกล้แล้ว อ่าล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 า เฮ้ย ไอ้เหี้ย อยู่ไหนวะ กูจะเป็นเดอะแฟต อะไรอะไร โยโย่ ขอมาโลดับทิปเปอร์คิว
เฮ้ยสามตัวเลยเว้ย
ดับเบิลคิวเออดับเบิลคิวดับเบิลคิว เย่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  นี่ไงเฮ้ย ดูเคยเห็น Rider Kick ปะ เคยเห็น Rider Kick ปะ Rider Kick อันหนึ่ง ฮึดจ้า
ไมค์ป๊อปแม่งเกรียนเกิน
ฮึด
เกมอะไร
ฮึดจ้า
จี ที เอ
คุย
จี ที เอ
ฮ่า
ภาคอะไร
ไม่รู้
ไม่ใช่ จีทีเอ
เอภาคแรกปะเนี่ย
เออคือแบบมันเหมือน จี ที เอ อ่ะ
มันต้องไหนเลยเนี่ย
โอ้ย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 
เกมอะไรวะแดน
Rider Kick ตีแย่ตัด Rider Kick ตีแย่ตัดยังไง ยังไงเงี้ยเนี่ยไปไกลๆเลย
แม่งตีกันเลย
เออเออเออ ไปก็ได้ โอ้ยนี่ก็ชนจังเลยเฮ้ยมึงชนเหรอเฮ้ยสัตว์ชนแล้วทิ้งเหรอมึงชนแล้วทิ้งเหรอไอ้
เอาบอมอยากหักเลยเฮีย
อยู่เหรอ
คุยอะไร
ล้มอีก
ตายห่า หมดแล้วมัน ช็อกไปแล้วเพื่อนมึงช็อกไปแล้ว
เย่เย่ ข้าคืออัศวิน อาจารย์มา
โอ้ได้กลิ่นเหม็น
ไม่กำลังจิตพอดี
มันจะไล่ เออว่าไงตำรวจนี่ไงสัตว์ตี
วันนั้นแน่
ไปเฮ้ยโอ้ my god เฮ้ยเฮ้ย เจออะไรดีๆแล้ว ตาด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 า
เดี๋ยวปัดแน่มึง
นั่นนั่นนั่นโอ้ยโอ้ยนี่ก็ชนหนูจังเลย
โดนชน
อ๋อดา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 
อ๋อเอ้ยเวลามันจะเร่งนี่หว่า เวลามันจะเร่ง เห็นว่าคนอื่นมันก็เดินเร็วขึ้น
เกมอะไรไม่มีใครตอบเลย
อ่า
ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆแนวของมันคล้ายๆ จี เอ
มันเป็นเกมที่ตีคน
เธอจ้าขอหัวใจหน่อย จะตายอุ้ยใครเป็นเฮียอะไรอ๋อเมื่อกี้ตดนะ
ต้องเสียหัวใจหมดถึงจะตายฮะ
เออแม่งใกล้จะหมดตัวนี้เดียวเออ
เฮ้ยเออนี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้ไอ้สัตว์มาดิ สวัสดีครับวันนี้ผมมาส่งคนครับ ตีไงปลาทิ้งเลยนี่มาเน่ ตีไงยังไงมาเน่ มากินกาแฟกูตีโยนไอ้สัตว์ตาย
ตาย
ตีไงตายตาย ตีไงคนมาฆ่ากัน เดี๋ยวใส่รถตำรวจตีไงดูโอ้
ไม่โดนตาม
มันตีเดียวก็เรียนแล้ว
ตามมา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 เย่เย่มีคนเล่นด้วยเย่ ไปแล้ว โอ้โหพ่อก็ตียังเลยไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวตามมาตามมามาเล่นกันเถอะพวกเราไอ้เหี้ยนี่ก็ขับมาหาพ่อไงไอ้เหี้ย สุขได้เล่าเท่ากับการปั่นจักรยาน นี่มันรถอีป๊อปนี่หว่าไอ้ห่า
จักรยานบ้านมึงเหรอ นี่ไงนี่ไง
โอ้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 เป็นเดอะแฟตกันเถอะพวกเรา
แปด พูดถึงเรื่องไฟแล้วกูคิดถึงวันนั้นเลย
โอ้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 ย
ไอ้แดงมึงอัพคลิปวันนั้นลงยัง
อือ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 
เออ
เฮ้ย
อ่ะ
ตาย ตาย
มันไร โอ้โหคอฟฟี่อยู่ตรงนี้เลยแหม่ มันมัน มันมัน คอฟฟี่อยู่จุดเกิดสบายใจแล้วมึง เฮ้ยอันนี้ร้านอะไร ร้านเหี้ยอะไร
น่ากลัวเวลาเอ้ยตัดผมนั่นแหละ
โอ้รถสวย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 
อ๋อคือมันจะเร่งทุกอย่างให้เร็วขึ้น
เออ ไปแล้วไปแล้วครับตอนนี้นะฮะเขาขับรถคันนี้เท่กว่าโอ้โหเหยียบกูซ้ำอีก เฮ้ยรถแม่งรถจระเข้เว้ย ตบตบ โอ้โหตบยิงกูกระเด็นเลยล่ะ ไปแล้วรถจระเข้กู จระเข้ ของดีต้อง ต้องจระเข้ จระจระเข้กูละ
มีจระเข้ด้วยอ่ะ
เออ
ใครตามพี่แดนอยู่อะ
ตำรวจตำรวจ
ทำไมอาจารย์วิมลรัก
บอดี้การ์ดบอดี้การ์ด ตามมาตามมาตามมา
มันตามมึงทำไมมึงฆ่าคนเหรอแดน
โอ้โหทำลายโลกไอ้เอื้อก
ตาย
จะยังไงวะ
พกเอาพกดิลองพก
มึงยังไงวะตำรวจ
มาเต็มเลยเหี้ย
เออเออเออ อะไรโกอะไร อ๋อเก็บอันนี้แล้วตำรวจจะไม่ตาม เยี่ยม
หนึ่งถือบอมใกล้ๆตำรวจกูว่าก็รู้เรื่องแล้ว
ไม่โดนหรอกเฮ้ยโอ้โหสุกแล้วเท่ากับการปั่นจักรยาน
เฮ้ยเอาอันใหม่
มันเป็นกิ่ง
อืม
สุกแล้วเท่ากับการปั่นจักรยานว้าย
กดเก่ง หยุดหยุดเก่ง
ไอ้หยุดหยุด นี่ นี่ ไม่ต้องไป มอนมอน มอนมอน โอ้ยโอ้ย มึงเล่นไมน์คราฟอยู่เหรอ
แดนจะเรียกเจ๊ไม่ทันละ
เออไม่เกี่ยวสุกแล้วเท่าเท่ากับปั่นจักรยาน
เออ
ถึงเสร็จแล้วเราเจอจักรยาน
เย้มีคนมาเล่นสองคนเย้ตามมาตามมาตามมาเร็ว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 
ไอแดนเล่นเกมนี้แล้วเหมือนคนเพี้ยนเลยอ่ะ
โอ้ยจระเข้จระเข้ เฮ้ยตำรวจจับแข่งกูด้วยเว้ย นายเราไปขายไอติมก่อนนะ
แอบโคตรแบบ
แม่ไม่โคตรเหี้ย
นายเราไปขายไอติมก่อน
เยอะ เองเลือกใส่เข็มขัด มามาถึงเองใส่แล้วแต่เองลืมใส่
มันแล้วยังไงวะ
ถอดเข็มขัดออก
โยโย่โยโย่ โยโย่ เฮ้ยเฮ้ยข้ามข้ามโลกข้ามโลก เย้ ข้ามแล้ว เอื้อ
ทะเล
จมน้ำตาย
ชีวิตที่เก้า
สุกไอ้เล่าเท่ากับเดอะแฟต
ก็จะปั่นจักรยานอยู่
แท็กซี่
เร็วเกิน
สุกไอ้เล่าเท่ากับการปั่นจักรยาน
ไม่ใช่คำเนี้ยใครก็ให้เดินจักรยาน
โย นี่ เอื้อ
เกมนี้อะไรเนี่ย เกมนี้โคตรเยอะ
เกมนี้มันก็อินดี้
เออง่าย
โยโย่ตำรวจมาเล่นกัน โยโย่
ๆแม่ขี่จักรยาน
ไอสัตว์ไม่มีใครมาเล่นกับกู ล้างโลกหน่อย แล้วมึงจะขึ้นทำไมอ่ะ ตื้อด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 ื้อ
จริงแกว่าตลกว่าตลกเสียงยี่แดนอ่ะ
เกมเยี่ยมเลยเจ๊ป้า
ข้าคือวันพันแมน
ป้า
คุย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  อ้าว คุย คุย มีบ้ามีบ้าไม่มีเหรอ ไปไปไปเล่นกันไปเล่นกัน
เกมแม่งอย่างอินดี้อ่ะ
ไปเล่นกันไปเล่นกัน เล่นกันเล่นกัน หายกตำรวจก่อน มีตำรวจไหมไม่ใช่เหรอใช่ป่าวะ โทรหาใครอยู่นี่มากูนี่
มันเดินอยู่หรือมันปั่นจักรยานอยู่วะ
เอ้ยไปไหนโอ้ my god ตายแล้วตายปาคนใส่ตายนี่ไงสัตว์พลังสูง พลัง พลังสุก
เป็นศิลปะ
เดี๋ยวสิป่า
เออ
เดี๋ยวก่อนกูตีคนก่อน
จะเลยมึงชีวิตนี้
ตายครั้งนี้พอเลยเลิกเลิก อือเออ
ชีวิตนี้จะสุขใจเท่ากับ
เออ โอเคพอก่อนเลิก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